สวัสดี ท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟังเรื่องผีกะหัง ทุกหมู่บ้าน ทุกชุมชน มักจะมีเรื่องเล่าลึกลับที่ถูกเล่าสืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่น บางเรื่องก็เลือนหายไปพร้อมกาลเวลา แต่บางเรื่องยังคงถูกพูดถึงจนถึงวันนี้ คืนนี้ผมอยากชวนทุกคนมาฟังเรื่องของผีกะหัง ผีที่ไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันอาจจะบินวนอยู่รอบๆบ้านคุณก็ได้
กะหัง เป็นผีที่มาจากคนธรรมดา ว่ากันว่า ใครก็ตามที่เรียนคาถาอาคมผิดทาง หรือเล่นของจนผิดครู ร่างกายและวิญญาณจะถูกคำสาปกลายเป็นกะหัง ตัวเป็นคน แต่มีปีกไม้ไผ่ยาวเหมือนกังหัน เวลากระพือจะมีเสียงหวิวหวิวเหมือนลมแรง ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงนั้น ห้ามออกไปดูเด็ดขาด เพราะสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่นก
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆ แถบภาคเหนือ ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่า คืนวันนั้นประมาณเที่ยงคืน เขากำลังจะดับไฟนอน อยู่ๆก็ได้ยินเสียง ฟืด ฟืด เหนือหลังคา ดังวนรอบบ้าน เขาคิดว่าอาจเป็นนกใหญ่ แต่ทำไมมันวนอยู่นานเหลือเกิน พอเขาแอบมองลอดช่องหน้าต่างออกไป สิ่งที่เห็นคือ เงาดำขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายคน แต่ตรงหลังมีไม้ไผ่ยาวๆ คล้ายกังหัน หมุนช้าๆ ใต้แสงจันทร์ เสียงกระพือปีกดัง หวิว หวิว พร้อมเสียงครางเบาๆ ขอของกินหน่อย ขอหน่อย รุ่งเช้า เขาพบรอยเท้าเปื้อนโคลนวนรอบบ้าน ทั้งที่เมื่อคืนไม่มีฝนตกเลยสักนิด ทำไมคนกลัวผีกะหัง กะหังมักจะขโมยของกินในบ้าน โดยเฉพาะอาหารคาวหวาน ถ้าใครไปเห็นตัวมันโดยตรง อาจถูกตามหลอกจนล้มป่วย ชาวบ้านบางแห่งถึงกับห้ามออกจากบ้านตอนกลางคืน หากได้ยินเสียงปีกแปลกๆ เพราะการเจอมันไม่ใช่แค่ผีหลอกธรรมดา แต่มันคือเคราะห์ร้ายที่ตามติด
แล้วคุณล่ะ คืนนี้ถ้ากำลังจะนอน แล้วบังเอิญได้ยินเสียงปีกไม้ ฟื้อ ฟื้อ ฟื้อ
คุณจะกล้าแอบมองขึ้นไปบนฟ้า หรือจะรีบห่มผ้า แล้วภาวนาให้เสียงนั้นหายไปก่อนรุ่งเช้า แต่จำไว้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า ขอของกินหน่อย อย่าเผลอทิ้งของไว้หน้าบ้าน เพราะคุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป